เปลี่ยนยางยืดกางเกง คลิปนี้เป็นงานซ่อมแซมนะเป็นงานซ่อมแซม เราจะมาเปลี่ยนยางยืด ก่อนอื่นเราต้องเลาะยางยืดออกไปก่อนนะ ยางยืดเก่าเลาะออกไปเลย แล้วเราก็ เอาเส้นด้าย เส้นด้ายออกไปด้วยนะ พี่รีเลาะแล้วนะคะ1ตัว ตัวที่2ตัวนี้ ลองเลาะ นิดนึง ลองเลาะดูก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้เส้นด้ายของเขาค่อนข้างจะเหนียวอยู่เลย เส้นด้ายเขาเหนียวอยู่ ถ้าด้ายตัวไหนที่มันหมดสภาพนะเราดึงแบบมันออกง่ายนะแต่ตัวนี้ด้ายเหนียวนะคะด้ายยังเหนียวอยู่ เดี๋ยวพี่รีขอใช้ ตัว ใบมีดคัตเตอร์ในการเลาะนะคะ การใช้ใบมีดคัตเตอร์และตัวที่เลาะด้าย พี่รีจะใช้สลับกันบางช่วงบางจุด แต่ถ้า การเลาะด้วยใบมีดมันจะเลาะง่าย เลาะง่ายได้ขาดเร็วนะคะเลาะง่ายเลาะได้เร็ว ค่อยๆเลาะ เดี๋ยวพี่รีลองดึงดู ว่ามันออกง่ายไหม อันนี้ค่อนข้างจะเหนียวนะคะถ้าเหนียวมากๆเนี่ยอย่าไปฝืนดึงเพราะว่า เดี๋ยวผ้าของลูกค้าจะขาด เราก็ ค่อยๆเลาะนะคะ ถ้าดึงไม่ได้เราต้องค่อยๆเลาะนะ เดี๋ยวพี่รีจะ ข้ามไปขั้นตอนการใส่ยางยืดเลยนะเดี๋ยวเลาะอันนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวข้ามไปเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ เลาะยางยืด ออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ดึงเอาพวกเส้นด้าย เอาออกนะคะ เอาเส้นด้ายออก สองตัวนี้ มีความต่างกัน เล็กน้อย ตัวนี้นะคะ ตอนที่เขาเย็บกับยางยืด ต้นฉบับเลยเขาจะเย็บตัวยางยืดติดกับตัวผ้า พอเวลาเย็บหรือโพ้งนะคะพอเวลาเลาะนะพอเขาเย็บติดกันนะพอเราเลาะ ตัวริมโดยรอบเลยนะคะ ตัวด้ายมันก็หลุดออกไปด้วย ถ้าลักษณะนี้เราก็ต้องไปโพ้งรอบเอวใหม่ แต่ถ้าเอวต้นฉบับเป็นการพับเย็บเก็บรายละเอียดแบบนี้นะคะพับแล้วก็ใส่ยางยืดนะคะแล้วก็เย็บ ถ้าเป็นแบบนี้ เราก็พับเย็บเหมือนต้นฉบับ ส่วนตัวนี้นะตัวนี้ ตัวยางยืดกับตัวริมผ้าเขา ไม่ได้เย็บติดกัน พอเลาะออกมาด้านริมก็ยังเป็นด้ายโพ้งอยู่ โดยรอบเลยก็จะมีด้ายโพ้งแบบนี้อยู่ กรณีนี้เราไม่ต้องไปโพ้งรอบเอวใหม่แล้วนะคะ แต่ถ้าด้ายโพ้งมันหลุดลุ่ยไปด้วยเราก็ต้องไปโพ้งใหม่ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวพี่รีไปโพ้งรอบ นะไปโพ้งรอบ ส่วนตัวนี้ไม่โพ้งนะคะใช้อันเดิมเลย ต่อมายางยืดที่ใช้ ยางยืดที่ใช้ พี่รีใช้ของวีนัส และตัวนี้นะคะลูกค้าต้องการ ขอบเอวเส้นเล็ก นะคะลูกค้าจะใส่นอน ก็ใส่เป็นเส้นเล็ก ตัวนี้มีขนาดอยู่ที่3กระเบียด3กระเบียดก็คือเล็กกว่า1นิ้วไปนิดหนึ่ง ยางยืดที่เป็นแพ็คเล็กแบบนี้นะคะพี่รีของใช้ของวีนัส เป็นแพ็คเล็ก แต่ถ้าเรามีหน้าร้านหรือลูกค้าเยอะเราก็ใช้เป็นแพ็คใหญ่ได้เลยนะ แพ็คเล็กนี้มีความยาวที่3เมตร ถ้าเอวไม่ใหญ่มาก ใส่ได้ 4-5 นะ 4-5 ตัวเลย ถ้าไซส์เอวไม่ใหญ่นะ ถ้าไซส์เอวขนาดกลางๆก็ประมาณ4ตัว แต่ถ้าไซส์แบบ big size ไซส์ใหญ่ๆมากก็อาจจะได้อยู่ที่3ตัว ค่ะ ตัวนี้พี่รีเคยทำของผู้ใหญ่ได้สูงสุด5ตัวนะคะต่อ1แพ็ค เพราะว่าเอวเขาไม่ค่อยใหญ่เอวประมาณ30 32 33ทีนี้เวลาเราตัดยางยืด เราจะตัดให้สั้นกว่ารอบเอวจริงอยู่ที่ 3-4 นิ้วค่ะ 3-4 นิ้ว ตัวนี้นะตัวนี้ ลูกค้าเอวประมาณ31นะลูกค้าเอว31 31ถ้าเราพับ ลูกค้าเอวประมาณ31นะคะ อันนี้คือพอดีเอว นะพอดีเอวจะประมาณนี้ อันนี้พอดีเอวพี่รีจะตัดให้สั้นกว่า ไปประมาณ3นิ้วนะคะ1 2 3ประมาณนี้ ตัวนี้จะตัดอยู่ที่ประมาณ27นิ้ว ประมาณ27 28นิ้ว โดยประมาณลูกค้ามีอายุแล้วไม่ชอบใส่คับนะคะชอบใส่รวมๆสรุป ตัดสั้นกว่ารอบเอว อยู่ที่ประมาณ 3 ถึง 4 นิ้วถึง 5 นิ้วก็ได้นะคะ ตัวนี้พี่รีตัดสั้นกว่าประมาณ3นิ้วนะ ตัดออกมา2ชิ้น เพราะกางเกงมี2ตัว เนี่ยที่เหลือนี่น่าจะได้อีกประมาณ3ตัว เดี๋ยวพี่รีไปใส่ยางยืดตัวนี้ก่อนนะคะ ไปใส่ยางยืดกันเลยค่ะ เย็บยางยืดให้เป็นวง จุดทับอยู่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้วทับครึ่งนิ้วนะโดยประมาณ สองตัวนี้ เดี๋ยวพี่รีจะ ใส่ด้ายสีดำนะคะใส่ด้ายสีดำเราจะได้เห็น แต่ว่าถ้าเราทำให้ลูกค้านะคะควรจะใช้เส้นด้ายที่เป็นสีโทนเดียวกับตัวกางเกง แต่ว่าตัวนี้กรณีศึกษา เพราะว่าเป็น ลูกค้าใกล้ตัวนะคะใกล้ตัว เอาสีอะไรได้หมดเลย ก็เลยใช้สีดำดีกว่าเราจะได้เห็นนะคะ สีนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัด ตัวนี้เมื่อกี้เราเลาะออกมา พี่รีก็ไปโค้งโดยรอบเลยนะโค้งริมให้เรียบร้อย ตัวยางยืด อันนี้เส้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่เวลาเราเย็บเราจะเย็บ ให้จุดพับเท่าต้นฉบับจุดพับต้นฉบับของเขาคือตำแหน่งนี้แต่ว่าต้นฉบับเขาอะยางยืดมันใหญ่นะแต่เราก็ เย็บเหมือนปกตินะคะ พับจุดเดิม เย็บห่างจาก ตัวยางยืดนะคะลงมาก็คือ จะไม่เย็บทับยางยืด จุดเย็บจะอยู่ประมาณนี้ส่วนยางยืดจะเข้าไปด้านใน เย็บย้ำ ได้หลุด จักรเย็บนี้เป็นจักร เย็บอุตสาหกรรม เวลาเราดึงได้ หรือตัดได้เราก็จะเหลือ ได้ด้านบนให้มันเยอะๆนะคะไม่งั้นมันจะหลุดแบบนี้นะคะ จุดเริ่มต้นเย็บย้ำเดินหน้าถอยหลัง เป็นผ้ายางยืดจุดเริ่มต้นเราจะต้องเย็บย้ำจุดสิ้นสุดก็เย็บย้ำเหมือนกันนะ วางยางยืดอยู่ด้าน ล่างให้ชิดกับ ตำแหน่งริมขอบ ไม่เย็บทับยางยืด กางเกงตัวไหนที่มันมีกระเป๋าแบบนี้นะคะ ให้เราหันกระเป๋าไปในทิศทางเดิมนะคะก็คือหันทิศทางไปชิ้นหน้า ตัวกระเป๋าตัวนี้นะ จะล้มไปทางชิ้นหน้า เป็นสีดำแบบนี้เราเห็นได้ชัด พอเราเย็บมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะดึงยางยืดนะคะ เพราะว่ายางยืดของเรามันจะเหลือแบบเหลือน้อยนะคะเหลือน้อยเราก็ต้องดึงยางยืดออกมาจากตัวผ้า ค่อยๆดึงยางยืดนะคะขยับผ้าให้มันไปกองกัน ยางยืดจะได้ออกมาเยอะๆ เวลาเย็บจะได้เย็บง่าย พอถึงจุดเริ่มต้นให้เราเย็บทับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะคะเย็บทับเพื่อให้มันแน่นมันจะได้ไม่หลุดนะคะ พอเราเย็บได้แบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อมานะเราจะต้องดึงผ้า ดึงยางยืด ให้ความย่นมันกระจายเท่าๆกัน ตรงนี้นะคะเราจะใช้วิธีการดึง มองด้วยสายตา ขยับขยับดึง จุดกลางหน้าและกลางหลังเท่ากันไหมนะคะเราก็คือแบบ เราสังเกตเองแล้วกัน ดึงให้มันย่นๆเท่ากันกลางหน้ากลางหลังให้มันเท่าๆกัน พอได้แบบนี้แล้วเราจะมาเย็บล็อกช่วงกึ่งกลางเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวยางยืดปลิ้นไปปลิ้นมา จะเย็บเป็นจุดๆก็ได้นะแต่สำหรับพี่รี แนะนำเป็นรอบเลยดีกว่า อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ทีนี้เวลาการเย็บช่วงกลางตรงนี้นะเราจะเย็บด้านในหรือด้านนอกก็แล้วแต่เราสะดวกนะตัวนี้พี่รีขอเย็บด้านนอกนะเราก็จะกลับด้าน ให้ ด้านถูก อยู่ด้านในแบบนี้ เริ่มเย็บจากจุด ช่วงกลางหน้า กลางหลังแล้วกันนะคะจุดกลางหลังหรืออาจจะเป็นจุดข้างก็ได้เพราะเป็นจุดตำแหน่งที่มันมีจุดย้ำเราก็แอบไว้ด้านหลังหรือไม่ก็ด้านข้าง มองด้วยสายตา วางตัวเข็มอยู่ช่วงกลางระหว่างขอบด้านบนกับตัวเส้นเย็บ เย็บย้ำ เดินหน้าถอยหลัง นิดนึง ทีนี้ยางยืดอะเมื่อกี้เราดึงแล้วยางยืดมันสม่ำเสมอแล้ว พอถึงขั้นตอนนี้ให้เราเย็บ จับล็อกนะเป็นจุดเป็นจุด ตอนนี้เราปล่อยได้แต่ตอนเราเย็บอะเราต้องจับล็อกให้มันเป็นจุดจับล็อกแล้วดึงแล้วเย็บ จะไม่ปล่อยให้ตัวยางยืดไหลไปต่างหากผ้าไปต่างหากไม่เอานะคะไม่งั้นถ้าเราเย็บโดยไม่จับล็อกนะ รอบเอวมันจะเบี้ยวเนาะมาจับล็อกเป็นจุดเป็นจุด ห่างกันนิดนึงเงี้ย จับล็อกไว้แล้วก็ดึงดึงให้ ไม่ให้ยางยืดกับผ้าเคลื่อนที่จับแน่นไม่ปล่อยนะแต่จุดอื่นไม่เป็นไรมาดึงมา แล้วช่วงที่เราดึงเราก็ดึงไอ้ผ้าตัวเนี้ยลงมาข้างล่างให้ยางยืดมันชิดขอบเอวตรงนี้นะคะ เอวกางเกงจะได้สวยๆ ดึงลงมา ปล่อยนะตอนนี้เราจับแน่นอยู่แต่ตอนปล่อยเราปล่อยพร้อมกัน จับล็อกเป็นจุดจับล็อกไว้ จับล็อกไว้แล้วค่อยดึง ดึงเสร็จเราก็ดึงผ้าลงมานะคะเพื่อจัดระเบียบ ยางยืดต้องชิดริมถึงจะเย็บออกมาสวยนะคะ ปล่อย จับเป็นจุดนะ ดึงยางยืด กับผ้าลงมาหาตัวเองแล้วก็ดึงไอ้ตัวผ้า ลงไป ปล่อยจับล็อกดึงดึงยางยืดให้ชิด ปล่อย จับล็อกดึงยางยืดแล้วก็ดึงผ้าลงไป ปล่อย ดึง ปล่อย จับล็อก ปล่อย จับล็อก ปล่อย จับล็อก ดึง แล้วก็ดึงตรงนี้ด้วย นี้ถึงจุดเริ่มต้นแล้วเราก็จับดึงได้เลย ดึงได้เลย พอถึงจุดเริ่มต้นนะคะเย็บทับแล้วก็เย็บย้ำ เดินหน้าถอยหลังนะคะ ตัด ยางยืด ตัดยางยืดพูดผิดนะคะตัดเส้นด้ายตัดด้ายออก นะคะ ทีนี้เรามาดูยางยืดของเรา ถ้าเราดึงชิดนะคะช่วงนี้ มันจะเสมอเสมอแต่ถ้าเราดึงไม่ชิดนะคะผ้าตรงนี้มันจะเหลือเยอะแล้วมันไม่สวยนะคะ อันนี้คือ เสร็จแล้วนะคะกางเกง เดี๋ยวพี่รีจะทำอีกหนึ่งตัว ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือโพ้ง ข้างในมาอีกหนึ่งตัว ทำเหมือนกันมาใครไม่ทันเมื่อกี้เอาใหม่อีกรอบนะคะ จับยางยืดให้เป็นวงเย็บทับประมาณครึ่งนิ้ว เย็บทับเดินหน้าถอยหลังสัก2จุดนะคะ2ตำแหน่งนะ เดินหน้าถอยหลัง2เส้นแบบนี้หรือจะเส้นเดียวก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่เราถนัด แล้วแต่เราสะดวก ตัวนี้ให้มันเป็นวงแบบนี้ เตรียมกางเกง เริ่มจากชิ้น ด้านหลังนะคะอันนี้คือชิ้นหลัง อันนี้คือกลางหลังนะ อันนี้คือกลางหลังนะคะจับยางยืดไว้ด้านใน พับ ตัวยางยืดนะให้ชิดริมด้านบน และให้ตัวริมนี้เลยตัวยางยืดออกมาเพราะเราจะเย็บทับเฉพาะตัวผ้านี้กับผ้าด้านล่างตรงนี้เราจะไม่ทับโดนยางยืด ให้รอยต่อด้านบนนะคะตรงกัน รอยต่อกับรอยต่อเวลาพับลงให้มันตรงกันผ้าจะได้ไม่เบี้ยว จับยางยืดยัดเข้าไป อันนี้คือเป็นผ้ายืดอีกปัญหาหนึ่งของการเย็บผ้ายืดก็คือ ด้ายกระโดด กรณีที่ใครเย็บแล้วเป็นด้ายกระโดดนะคะเราลอง ปรับเข็มให้ต่ำลงดูนะใครที่เย็บ ผ้ายืดแล้วด้ายกระโดด ให้ลองปรับเข็มให้ต่ำลงกว่าปกติ และอีกอย่างหนึ่งก็คือลองเอาสกอตเทปนะคะเอามาแปะใต้ตีนผีตอนที่เราเย็บ ถึงจุดเริ่มต้นให้เราเย็บย้ำ เย็บย้ำคือการเดินหน้าถอยหลัง อันนี้คือ ได้แล้วนะคะ1เส้นแรก อันนี้อาจจะมีหลายดูแล้วมันมีหลายรอยนิดนึง เพราะว่าน่าจะผ่านการใส่ยางยืดมาแล้วสองรอบนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรอบที่3ละ ดึงยางยืดให้สม่ำเสมอ นะคะ หลังจากที่เย็บใส่ยางยืดแล้วนะ ดึงให้ยางยืดและความย่นของรอบเอวสม่ำเสมอกันนะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเย็บกึ่งกลาง โดยจะเย็บข้างในหรือข้างนอกก็ได้ ตัวนี้เดี๋ยวพี่รีขอเย็บข้างในดีกว่าตรงนี้นะ เมื่อกี้เราเย็บข้างนอกแล้วเนาะ ตัวนี้เราเย็บข้างใน เริ่มจากกลางหน้า กลางหลังนะคะ เริ่มจากกลางหลัง ประมาณจุดกึ่งกลาง ตัวนี้เดี๋ยว เย็บทับรอยเดิมตรงนี้ดีกว่า เย็บย้ำเดินหน้าถอยหลัง ขั้นตอนต่อมานะ ดึงเป็นจุดๆ จับล็อก ดึง และ มือซ้ายเราดึงผ้าให้ยางยืดชิด ยางยืดชิดกับขอบเอว ดึงยางยืด ดึงผ้า ปล่อย จับล็อก ดึง แล้วก็ดึงผ้า ปล่อย จับล็อก ดึงผ้ามาหาตัวเองนะคะ ดึงยางยืดมาหาตัวเองนะ แล้วก็ดึงผ้าลงไปข้างล่าง ปล่อย จับล็อก ดึง ปล่อย จับล็อก ดึง คลิปใส่ยางยืดนี้พี่อารีทำให้เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ฝึกใส่ยางยืด แต่ถ้ามืออาชีพแล้วก็ เขาไม่เข้ามาดูนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นมือใหม่ จับล็อกแล้วดึงผ้า พอมาถึงจุดเริ่มต้น เย็บย้ำนะ เดินหน้าถอยหลัง เสร็จเรียบร้อย 2 ตัว กับการใส่ยางยืดนะคะ พอเราดึงแบบนี้ ส่วนของด้านบน เขาจะชิดยางยืด อันนี้เสร็จแล้วนะคะ รอยเย็บอันใหม่อาจจะไม่ตรงกับรอยเย็บอันเก่านะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ามันหลายจุดเหลือเกิน ใส่ยางยืดเรียบร้อย หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่ กำลังมาทำอาชีพซ่อมแซมหรือมือใหม่ที่กำลังฝึกซ่อมแซมเสื้อผ้า นี่ก็เราสามารถคิดได้ตัวละไม่ต่ำกว่า40 บาทนะคะ ตัวนี้นะ แล้วแต่บางท่านก็30 40 50แล้วแต่ชนิดของยางยืดด้วยนะคะแล้วแต่ยี่ห้อของยางยืดด้วย ใครสนใจยางยืดของ ที่พี่รีใช้นะคะก็สามารถกดตะกร้ากดลิงก์ได้ที่หน้าช่องได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ